วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox map ตามล่าหาฟอบบ้ากันนั่นเองนะครับ เขาวิ่งอะไรกันเนี่ย ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปฟอบบ้าของผม หรือว่ายังไม่เคยดูคลิปเลี้ยงฟอบบ้าของผมใน Roblox ก็ไปดูได้นะครับ อยู่ท้ายๆล่างช่องคลิปเลยนะครับ เพราะว่ามันเก่าแล้วนะครับ โอเค ซึ่งก็มีเสียงอะไรมาแว้นแถวบ้านผมก็ไม่รู้นะครับ เป็นรถนะ แล้วก็มีเสียงแบบเลื่อยตัดไม้อีกต่างหากนะครับ เออ ก็ ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะครับ หมาหอนมาแล้ว อย่าไปสนใจนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมหลอนไปด้วย ขอให้มีความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตามหาฟอบบ้ากันเลยนะครับ หมาอย่าเพิ่งเห่าสิ เสียงหมาจะเข้าคลิปไหมเนี่ย อันนี้หูอะไรเนี่ย เปิดมาก็เห็นละ ว้าว คุณพบฟอบบ้าหิมะ มันก็จะมีระดับความหายากหาง่าย อันนี้หาง่ายใช่ไหม ตัวแรกเลยมา แปลงร่าง โว้เป็นแบบนี้ เกมมันแหลกเกินละ แต่ไม่เป็นไรมันน่าจะพอไหวอยู่ ผมไปเห็นแล้วคลิป Among Us รีวิว map ใหม่ของ map Go Rush เนี่ยแหลกมาก เดี๋ยวผมจะไปทำใหม่ให้ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้หรอกนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปหากัน อ๋อ นี่มีชื่อด้วยใช่ไหม นี่ ฟอบบ้าหิมะ ไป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  อันนี้บ้านฟอบบ้า เออเพื่อนขึ้นไปเหรอ ขึ้นไปทำไมเพื่อน เดี๋ยวผมว่าเข้าไปสำรวจในบ้านหน่อย เพื่อนก็ไม่ใส่เสื้อผ้าเนาะเล่นสมัคร Roblox ยังไง เฮ้ย โกโก้ เฮ้ย นี่ไง ช็อกโกแลตร้อน เก็บหน่อย นี่เรียบร้อยได้มาแล้ว โกโก้นะครับ โกโก้ฟอบบ้า เดี๋ยวเราจะแปลงร่างหน่อย เอาคลายร้อนนะครับ นี่เป็นไง ฉันมีโกโก้ สามารถคลายร้อนได้ อันนี้อยู่ในภาคสองใช่ไหม อันนี้ถุงเงิน คืออะไร อีกแล้วเหรอ โว้เออ อันนี้ก็ อันนี้ก็แบบ อันนี้ไม่ใช่เหรอ มันคือโกโก้เหมือนกัน เนี่ย เนี่ยโกโก้เหมือนกันเลย แต่ว่าสีแก้วไม่เหมือนกัน อันนั้นสีขาว อันนี้เป็นแบบ มีสี มีแต่งสีนะ มีสีสัน ประมาณนั้นนะผู้ชม มีเยอะแยะเลย อันนี้ระดับบ้าใช่ไหมยากสุดแล้ว อันนี้ระดับยาก กลางก็มี เออเนี่ยกลางง่าย ยากอะไรบ้า คือระดับบ้าเนี่ยผมว่ามันต้องหายากมากๆ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างแรกอ่ะ ผมวิ่งก่อน กดวิ่งได้นะครับ เดี๋ยวผมว่าจะขึ้นไปหลังคาหน่อย นี่มีทางขึ้นด้วย เพื่อนขึ้นไปทำอะไร ผมคือฟอบ้าคลายร้อนแล้วมันแว้นกันอีกแล้ว ใจเย็นวัยรุ่น ตอนกลางค่ำกลางคืนมันก็ไม่เว้นกันนะ มันก็เว้นหมด อันนี้อะไรเนี่ย ว้าว ไออะไรนะ ที่เป็น เอฟ บี ไอ ดิ เออ อันนี้เป็นตำรวจ ไม่ใช่ เอฟ บี ไอ อยู่ไหน เดี๋ยวฟอบบ้าถุงเงินอ่ะ นี่ที่เราเก็บได้นี่ กระเป๋าเงินนี่ โอ้ทำไมมัน ทำไมรูปร่างมันน่าเกลียดอย่างนี้แต่มีออร่า ไอ้นี่โลภมากนะ บนนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะ ใช้มุมมองให้เป็นประโยชน์เนี่ย ไหนเอ่ย ฟอบบ้าตำรวจ แต่ผมชอบไอ้โกโก้มากกว่า แต่ว่าฟอบบ้าตำรวจมันอยู่ไหน ปานกลาง มันกลางตรงไหนเนี่ย โอเคนี่เป็นแบบนี้ โอ้ยุงกัดจะตายอยู่แล้วเนี่ย no way ยุงอย่ากัดฉัน เพื่อนก็วิ่งอยู่นี่แหละ มีแบบเพื่อนที่ไม่เปลือยกายไหม อันนี้เพื่อนเปลือยกายไม่เอา กดวิ่งก่อน มีอะไรไหมตรงนี้ เฮ้ย ผมเจอแล้วหมวก อะไรเนี่ย Standing Fobba คืออะไร ฟอบบ้าที่แบบมาเล่นหิมะเหรอ อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ อยู่นี่ ระดับยาก มันยากตรงไหนเนี่ย โอ้โห นี่ มีแบบสเก็ต แนวสไลด์ บนนี้มีอะไรไหม ว่าต้องสำรวจสำหามันเนียน เฮ้ย แท่งน้ำแข็งมีอะไรไหม ไม่ใช่แท่งดิ นี่พื้น อันนี้แหละ ต้องมี แต่ขึ้นไม่ได้ อันนี้มีไหม ไม่น่าจะมีนะ แต่ว่าของมันต้องลอง มา นี่ไงปีนได้ ตรงนี้ล่ะ ไม่มีหรอก เฮ้ย โอ้ เกือบตก แคมป์ไฟด้วย เออ ฉันอุ่นเหมือนกันนะเนี่ย ฉันว่ามันจะอุ่นมากกว่านี้ถ้าฉันมีโกโก้ร้อน <laughs> ฉันคือสุภาพบุรุษที่กินโกโก้ ไอโกโก้มันอยู่ภาคสองเฮ้ย นั่นไง เป็นหมีใช่ไหม น่ารักนี่ โอ้ ปานกลาง น่ารัก นี่น่ารักมาก นะครับ เออ มีตรงไหนอีกไหม เฮ้ย ผมลองตรงนี้ดีกว่า เพื่อมันมี โอ้ ไม่มี โอ้ เสียดาย ซูมออกหน่อย เนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ย แล้วมันสร้างมาทำอะไรถ้ามันไม่มี สร้างมาหลอกตาคนหรือเปล่า น่ะ เห็นไหม เฮ้ย ตรงนี้มันต้องมีแหละ หรือเปล่า ไม่มีแน่เลย เฮ้ย น้ำแข็ง ไม่มีหรอก มันหลอกตาง่าย นะครับ จริงจริง มันหลอกตาง่าย อันนี้อะไรเนี่ย น้ำแข็ง โอ้ ลื่นได้ด้วย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้เป็น เขาเขาเรียกว่าอะไรที่เขาเล่นกัน ที่แบบมีแบบ มีลูกดำๆเอาไว้ตี ระดับไหนเอ่ยต้องกลางแล้วใช่ไหม เอาง่ายเฉย นะครับ เขากันลื่นด้วยหรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้เหมือนเขาจะกันลื่นนะท่านผู้ชม หรือเปล่าหรือว่าผมคิดไปเอง กันลื่นก็แย่แล้ว เขาเขาจะมีก้อนดำๆแล้วก็เอาอันเนี้ยตีเขาเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้ อันนี้อะไรเนี่ยถ้ำอ่ะ โหแล้วยังมืดเลย แท่งน้ำแข็งมีอะไรไหม ทางนู้นแหละต้องมี เดี๋ยวสำรวจก่อน อะไรเนี่ย ว้าวเยติ ไอเยติมาแล้วท่านผู้ชม เยติ ปานกลางใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด เอาง่ายเฉย ก็ไม่เป็นไรเยติโอ้หน้าเถื่อน มีอะไรไหม ไม่น่าจะมีแล้วมั้งนี่ออกไปเลย ให้ทำก็มืดมืดทำมายังไง มีไฟให้หน่อยก็ไม่ได้ แคมป์ไฟอะไรอย่างงี้ ตรงนี้ผมว่ามันต้องมีแหละ มันต้องมีไอ ไอฟอบ้าที่หายากๆมันจะชอบอยู่ขอบแมปใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด เห็นพี่เขามาเล่นกันอยู่ มีบ้านด้วยแต่ยังไม่เอาไงแต่ผมว่าจะลองปีนตรงนี้ก่อน เพื่อมันมี เอสกิโมนี่นา เข้าได้ไหมอ๋อไม่ได้อยู่ข้างบน นี่ไง น่ารักเชียร์ตัวนี้ โอ้เยติลาก่อน ข้าจะกลายเป็นตัวอื่น ตัวไหนว่า ตัวนี้ ใส่หน้ากากด้วยนะ ไม่ให้เห็นหน้าข้างในอ่ะ หน้าข้างในแบบไม่น่ารักเท่าภายนอกอ่ะหรือว่ายังไง ไม่รู้ เฮ้ยบ้านโอ้โหอบอุ่นตายเลยอย่างนี้ อบอุ่นตายเลย ต้องกลายร่างเป็นตัวนี้โกโก้ร้อนมันถึงจะเข้ากัน นี่ก็คือสุภาพบุรุษ ผมยังชอบเลยตัวนี้เฮ้ย เฮ้ยต้นคริสต์มาสแฮะ เอออีกแล้วเหรอคุกกี้ฟอบบ้า มันเขียนชื่อไงเนี่ย เขียนชื่อไงเลยรู้เนี่ย คุกกี้ฟอบบ้าแล้วมันมีอะไรในไฟไหม ไม่ใช่ลวกตายอีกอันนี้ก็ไม่เอานะ เฮ้ยเหมือนผมเห็นอะไรหรือเปล่า ว่าตาผากเฮ้ยตาฝาด ตาผากได้ไง มีสองตัวใช่ไหมที่ได้นี่คุกกี้ โอ้ตัวเจ้ามากินคุกกี้ด้วยกันไหม ฉันมีคุกกี้แซ่บๆนะ เฮ้ยบันไดต้องมีแล้วจังหวะเนี้ย มันต้องมีสักตัวอ๋อนี่ไง ซานต้าฟอบบ้า สวยนะครับ สวยเลยซานต้าสวยเหรอ นี่ผมชอบซานต้าคลอสเนี่ย นี่มันเข้ากัน ผมก็ ว่าเหมือนกันแหละว่ามันเข้ากัน กับไอตัวโกโก้เนี่ยก็เข้า คริสต์มาสก็เข้านะ เฮ้ยเพื่อนสวัสดี คนนี้ไม่เปลือยกายใส่ถุงมือ เฮ้ยมีแบบนี้ให้เล่นด้วยเนี่ย ตอนเขา เล่นเอ้าหายตัว ตอนเขาเล่นแบบไอ สมัยนั่นกันอะสมัยหิมะตกแล้วเขาเอาเอามาแอบกำแพงแล้วก็ปาปาปาใส่กัน เออเนี่ย เฮ้ย นั่นไงโอ้โหดีนะมาดูเนี่ย ไม่งั้นไม่รู้เลย นี่ โอ้โห ปลาปิ้วปิ้วเลยนะครับ เพราะบ้านตัวนี้มันไม่ค่อยมีอะไรอะ่ะ แล้วมันเอามือที่ไหนมาถือวะเนี่ย เฮ้ยผมว่าตรงนี้มันต้องมีแหละ เดี๋ยวไปภูเขาน้ำแข็งก่อนไหม ไม่ไม่มีเลยไม่มีไม่มี สิบสามม็อบแล้วตอนนี้ที่ผมเจอมันมียี่สิบเอ็ดม็อบใช่ไหม หาหาหา สำรวจ น้ำแข็ง น้ำแข็งหรือเพชรเนี่ยไม่ลื่นเลย แวววาวด้วยโอ๊ะ เพนกวินฟอบบ้า เฮ้ย ไหนเพนกวินเพนกวินก็เข้านะผมว่า ไม่เพนกวินโอ้ เฮ้ยทำไมหน้ามันคุ้นๆวะเนี่ยเหมือน Angry Bird เลย มันเกี่ยวอะไรกันไหมเนี่ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันแว้นกันอีกแล้ว ก็แล้วแต่ครับผมไม่ได้สนใจแล้วเอาแล้วเพื่อนไปยืนตรงนั้น เพื่อนคนนี้ หัวโล้น ไอ้โล้นไอ้โล้น ไอ้โล้นโกดซังไปไหน มันจะไปยากอะไรก็ขึ้นมาตั้งแต่แรกมันก็จบแล้วไหมเนี่ย แล้วพาเรางง อันนี้คืออะไร เออทำไมมันสโลว์อ่ะหนืด โอ้ยมันลื่น น้ำแข็ง เฮ้ยเนี่ยมันลื่นนะผู้ชม ไม่ได้การแล้ว ต้นคริสต์มาสต้องออกลง เอาเฮ้ย เฮ้ยได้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  ไปที่สามอุ้ยมันลื่นเนี่ยเพื่อนหัวโล้นช่วยหน่อยมีเพื่อนคนอื่นที่ดีกว่าพวกนี้ไหม ไม่แต่งตัวดีๆกันมาล่ะ เบคอนอะไรอย่างงี้ อ๋อทริคแบบนี้อ้าวตกอยู่ดีนั่นไงข้างบนมันมี น่าสนใจอยู่นะ ฮึบ อุ้ยจะตกโอ้ย โดนจนได้ครับผมยังไงครับ แล้วผมจะปีนได้หรือไม่มาดูกันในที่สุดผมก็ทำได้เรียบร้อย ถูกแช่แข็งใช่ไหม โอ้อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ระดับกลาง โอเคได้มาแล้วถูกแช่แข็งนะครับ ไปไปไป อันนี้คืออะไร อ๋อคำแนะนำอ๋อมีคำใบ้ ในน้ำแข็ง อันนี้คือเพชรใช่ไหม diamond ฟอบบ้า มีการเป็นคำใบ้ด้วยอยู่ในน้ำแข็ง ผมว่าต้องอันนี้แหละไม่งั้นก็อันนู้นน่ะแล้วผมถูกแช่แข็งดูดิเหมือนอยู่ในตู้เย็นน่ะเอฟเฟกต์สวยมากใช่แน่เลยเนี่ยตรงนี้หรือเปล่า โอ้ ฟอบบ้า Among Us ดีนะที่ผมรู้จักก่อน ผมบอกแล้วเวลา มีเกมอะไรเราต้องเล่นนะครับเราจะได้แบบ ฮิตกันเอออะไรประมาณนั้นอย่างเช่น obby ใน Roblox อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเกมต่างๆเราต้องเล่นนะเผื่อเราไปเจอในเกมอื่น จะได้ฮิตไง เออ ผมว่าบนภูเขามันต้องมีอะไรหรือว่าผมเคยขึ้นไปแล้ววะ จำไม่ได้แฮะทำไมสมองผมเสื่อมอย่างนี้ ผมว่าผมเคยแล้วนะ ไม่เคยก็บ้าแล้วเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะทำไมมันคุ้นๆกันเนี่ย ใช่แน่เลยโอ้ยน่าไง น่าจะเคยขึ้นแล้วนะครับ อยู่ในน้ำแข็งแล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อืมแล้วเขาสร้างมาหลอกกันอย่างดีด้วยนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มีแคมป์ตรงนี้เฮ้ย ฟอบบ้าเป็นโต๊ะโอ้โหแล้วใครมาสร้างแคมป์ใต้ต้นไม้ทำไมน่าอยู่จังโอ้โหระดับยากเกือบอยู่ล่างสุดแล้วนะครับเกือบอยู่ล่างสุด สงสัยร้อนมั้งเนี่ยไม่ใช่หนาว ร้อนใครบ้าร้อนแล้วมาผิงผิงไฟ เดี๋ยวนะครับ ต้องหาระดับบ้าให้ได้มันอยู่ไหน อันนี้รองสุดท้ายแล้วที่ผมเจอเนี่ย ต้องอยู่ที่ไหนสักที่สิระดับบ้าเนี่ย เอ้ย นานไงหมีขั้วโลกนะครับได้มาแล้วโอ้โหลองอันนี้เลยมา ได้ต่อเนื่องกันเลยอ่ะ มันภูเขาดีนะที่ผมขึ้นมาไม่งั้นไม่รู้เลย ระดับบ้ามันเอามาจากไหน snowman ใช่ไหม snowman มันหาจากไหนคำแนะนำให้แตะตัวเพื่อนเมื่อเพื่อนได้มาประมาณนั้นนะครับ เออเออเอออะไรเมื่อกี้ ทำไมมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเมื่อกี้ เออคำแนะนำเจ้าตัวนี้อยู่ในน้ำแข็ง เออแล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยนาฬิกา คำแนะนำที่ไหนสักแห่งโดยเต็นท์ โดยเต็นท์แบบที่ไหนสักแห่ง เต็นท์โอ้โห รู้เลย เต็นท์ ต้องตรงนี้แน่นอนเต็นท์ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอันแน่ใจแล้ว ว้าว นึกว่าจะเป็นภาษาอังกฤษให้ซะไม่รู้เรื่องแล้ว ขาดกี่ตัว ขาดกี่ตัวเออสองตัวใช่ไหม น่าจะสองตัวหรือว่าสามนะ สอง เอ้ยไม่ใช่ดิสาม อะไรของผมเนี่ย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เออก็เหลือสองตัวดิโอ้นับส่วนไหมเนี่ย อย่างน้อยหาไอ้นี่เจอก่อนนะไอ้ไดมอนด์เนี่ย อยู่ในน้ำแข็งแล้วมันน้ำแข็งไหนเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า ต้องลอง ลองลองลองดูเรื่อยๆ อยู่ในน้ำแข็งมันต้องตรงนี้แหละ อ่ะ มันต้องมีแล้ว เอาตัวน้ำแข็งมาหามา จะได้หาเพื่อนเอง มันเป็นไดมอนด์นะ แล้วมันจะมาอยู่ในน้ำแข็งไม่ได้ ตรงนี้ไม่เกี่ยว ตรงไหนว่าอยู่ในน้ำแข็งของเขาเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ นี่เพนกวิน ทำไมมันแนบเนียน ทำไมมันแนบเนียน ทำไมมันแนบเนียนอย่างนี้ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ไหวจริงๆผม